นี่นะฮะกั้งนะครับทอดกระเทียมมานะครับราดซีฟู้ดแบบนี้นะฮะนี่สวยงาม อือหือลุยฮะ
กั้งอร่อยมาก
อื้อหือ
ดีเนื้อหนานุ่ม
ดีมากๆเลยต้องสั่งเมนูนี้ เด็ดจริงๆ
อุ้ยสั่งยำหอยแครงด้วยเหรอ
ใช่ หอยเนี่ยให้เขาแกะให้เลยหอยแครงแบบนี้นะฮะนี่ ยำหอยแครง
อ้าวกระตุกไปมานะคะคุณ
ยำหอยแครงนะครับ เวลากินแล้วตักใส่ช้อนเรานะครับแล้วก็ซีฟู้ดลงแบบนี้ฮะ
เขายำมาแล้วคุณจะซีฟู้ดอีกเหรอคะ
ซีฟู้ดครับความจัดจ้านถึงขั้นสุดครับมา สวัสดีคำนะฮะลุยฮะ หมึกน้ำดำมาต้องสั่งนะร้านนี้
หมึกน้ำดำ อือหือหมึกไข่ล้วนๆนะจ๊ะ
โอ้โห
แซ่บนะคะดูที่ปาก แดงเบอร์นี้ พ่นไฟได้ยัง
เออ โคตรแซ่บเลย
จันทบุรีเรามาถึงแล้วนะคะและร้านนี้คือร้านแรกนั่นคือร้านชื่อ
ใช่ครับ ยายตุ๊ซีฟู้ดครับนี่นี่ถ่ายแบบกลับหลังแล้วตรงนี้นะฮะเขามีของมากมายรู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวคุณกลับกล้องอยู่
ครับนี่มีปูม้านะครับเป็นๆแบบเพียบเลยเยอะมากปูม้านะฮะ แล้วก็อันนี้ปูทะเล โอ้โห ต่อจากปูทะเล
แล้วดูนี่
และอันนี้คือปลาเก๋า
ตัวเบิ่มมากอ่ะ
ตัวใหญ่มากคือไซส์นี้มีสองสามโลแน่นอนตัวโตๆแบบนี้เลย
มื้อนี้เราจะต้องมีกั้งแน่นอนนะคะ
นี่ครับกั้งกระดานฮะเป็นเป็นสดๆเลยจากบ่อนี่
อ่า
ว่ายน้ำอยู่เลยนี่ไงเห็นไหม นี่เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ
เรามาสี่อย่างแล้วนะคะ
ใช่ครับเรามาเริ่มที่นี่ก่อนเลยนะครับ
ที่ไหนคะ
ยำปูไข่ดองนะฮะดู
โอ้โห
มันเต็มฝาไซส์แบบกำลังกินเลยครับ
ไม่ต้องมีใครกินนะ
โอ้เดี๋ยวสั่งใหม่ได้ครับคุณวดีอือหือขูดแบบนี้นะฮะ
ฮะ
ซีฟู้ดราดลงไปเลย
ฮะ
เด้งดึงเด้งดึงมาครับ ลุยฮะ
แล้วก็ลุยนะคะ ซวบไป หมดอ๋ออะไรของคุณเนี่ย
อร่อยมากเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย
ฉันเชื่อว่าในคอมเมนต์ต้องมีคนทักว่าเสื้อแปลกตามาก
สดมาก ถูกเครื่องนี้วินเทจนะครับไม่ธรรมดาหายากมากนะครับนี่นี่นี่
โม้ไปอีก
นี่ดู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 ไข่ดองดูดูไข่ดูไข่ไข่ที่ติดมามา อือหือลุยฮะ
อืม
อือหือ
เป็นไงรสชาติยำเขาคะคุณอธิบายอาหารนิดนึง
อาหารเขาเนี่ยรสชาติจัด กำลังดีแล้วก็ไม่ติดหวานกลมกล่อมดีมากเลย
เลิศอ่ะมันยำนี่เดี๋ยวค่ะ
มายำไข่แมงดาครับชอบมากอันนี้ ทางถนัดผม
แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนคอมเมนต์มาอีกว่ามีอะไรที่ไม่ชอบบ้าง
หลายอย่างเลยนะครับลุยฮะ
<laughs>
อืม
ถามไปแล้วนะคะไม่ต้องคอมเมนต์มา
อืม หอยจงโดง
เออหอยจงโดงแต่ที่นี่เขาเรียกว่า หอยน้ำอ้อยใช่ไหม
อืมใช่ไหม
เออ
อืมหอยอ้อย
ทางจันทร์เรียกว่าหอยน้ำอ้อยแต่ว่าทางชลบุรีเรียกว่าหอยจงโดงนะจ๊ะ
อืม ใช่ texture มันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆหน่อย เออแบบนี้นะฮะมา
หนึบหนึบนะ
หนึบๆนะครับอือหือ นี่นะฮะ texture หอย มา ลุยครับ อือหือ เหนียวหนึบเยอะมากๆ texture ดีมากหอยนี้ ตอนอยู่พัทยากินบ่อยมากเลยอ่ะ
อืมทางชลบุรีไง
อือหือใช่ นี่แล้วนี้
แล้วเราก็เลยสั่งมาอีกจานด้วยความว่าชอบหอยนี้มากนะคะเป็นแบบผัดฉ่านะ
อืม ใช่นี่แบบแบบผัดฉ่าฮะ อือหือ กินแบบผัดฉ่าต้องแบบนี้ครับมาฮะ
ยังไงคะ เครื่องครบครบเหรอ
มีพริกด้วยลุยฮะ อือหือ
บ้าจริงหนึบหนับ
อร่อยมาก โคตรดี
บ้าจริงหนึบหนับ
อร่อยมาก โคตรดี
แล้วเมื่อกี้นะคะที่เราให้ดูแล้วกั้งนะจ๊ะ
ใช่ นี่ ชอบเทียมนะครับมีมันติดด้วยเห็นไหม แบบนี้อือหือไม่ค่อยมีไข่อืม
เออ เอองงไปหมด
ไอ้นี่แหละมันถูกต้องละ
อ่ะงงอีกแล้ว
มันเนี่ยมัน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  เรากินนะครับขอหยอดซีฟู้ดไปก่อน อืมแบบนี้นะฮะ หยอดซีฟู้ดลงไป อืองัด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 ออกมา เนี่ย อือหือ ลุยฮะ
เออคุณใช้ส้อมดีกว่านะคะ
โอ้ อืม เฮ้ยจะบอกว่ามันสดมากเลยอ่ะ
ตัวแน่นอนสิคะเมื่อกี้มันว่ายน้ำอยู่อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่า
สดจริงๆ อืม ใช่แต่มัน work มาก
เน้นที่สด
อืม ลุยฮะ
เพราะกั้งไม่สดมันจะฝ่อมากกินไม่ได้
อืม ดีมาก
อ่ะต้องลองเมนูนี้แนะนำ
โคตรดีเลย อืม
โอ้โหดูสีรู้เลยนะคะว่า
อืม แกงป่ากุ้งสับครับ
แซ่บแน่
จะบอกว่าถ้าเรื่องพริกแกงของภาคตะวันออกแล้วไม่ต้องห่วงเลยความหอมไว้ใจได้จริงๆมาเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับนี่พริกแกง
ๆไว้ใจได้
กุ้งสับนะฮะอันนี้แกงป่ากุ้งสับ
เป็นไง
โอ้โห
เผ็ดร้อนได้ใจไหมคะ
อร่อยมาก แล้วกุ้งพอเวลามันสับอ่ะมันจะมีความกรุบกรุบกรึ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 บอยู่อ่ะ
อือหืออือหือ
อีกทีอีกทีว่าดี เฮ้ยมันโดนมากๆอันนี้ โอ้โหมาฮะ ลุยครับ อืม อ๋อเนี่ย
เมนูนี้นะคะไม่แซ่บแต่ต้องสั่งนะจ๊ะ
ใช่หมึกน้ำดำนะครับหมึกต้มน้ำดำจะบอกว่าอร่อยมากๆน้ำมันมีความกลมกล่อมเป็นเมนูที่ไม่เผ็ดนะฮะแต่หมึกทุกตัวมีไข่หมดเลยนี่
จริงเหรอ
ไซส์เล็กๆแต่ตัวแน่นๆเต่งๆมีไข่หมดเลยฮะนี่ มาเดี๋ยวชิมน้ำให้ดู
ชิมน้ำให้ดูด้วยนะ
โอ้ยมันหวานหวานนิดๆกลมกล่อมอ่าโชว์ไข่ใหม่โชว์ไข่ใหม่นี่นี่แล้วมีไข่มีไข่
โชว์อืมโชว์ไข่
โชว์ไข่โชว์ไข่ให้ดูถลกไข่ให้ดู นี่โอเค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 
ใจเย็นใจเย็นก่อนเบาๆเบาได้เบา
มาฮะขออนุญาตหยิบตัวหมึกเลยนะครับแบบนี้
กินอย่างนี้เหรอ
มากินนี้เลยเดี๋ยวงับเลยมา
อย่าอย่าเพิ่ง
อืมลุยฮะ
อืม
อืม อร่อยมากเนี่ยมีไข่อยู่ข้างในอย่างนี้เลยอืม อืม อยากให้กับซีฟู้ดหยอดหน่อยหนึ่งงี้มา ลุยฮะ
เป็นครั้งแรกนะคะที่เห็นคนกินหมึกน้ำดำเราใช้มือ
โอ้ อร่อยมาก
ได้แหละ
อืมหืม อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ยายตุ๊ซีฟู้ดหาดเจ้าหลาวนะฮะมาตำได้ไม่มีผิดหวังของสดราคาดีโคตรเป็นสุดยอดมากนะเทียบเดี๋ยว